กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาเช่นเคยนะครับ วันนี้เป็นเช้าวันศุกร์ที่ 5 กันยายน 2568 นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้ทรงมวย เชิงการชก มวยชอบเบื้องต้นของมวยไทยเจ็ดสี ประจำวันอาทิตย์ที่ 14 กันยายน 2568 นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผม กดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไป เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ @pak24 ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่มมวยนะครับ ย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำให้แล้วนะครับ ID ไลน์ KIGK 9955 ย้ำ KIGK 9955 ทักทายมาได้นะครับ ประเภทค้นหาเจอแล้วเข้ากลุ่มได้เลย มันไม่ใช่ของผมนะครับ แบบนั้นค้นหาเจอ ก็ต้องทักทายมาพูดคุยกับผมก่อน ถึงจะเชิญท่านเข้ากลุ่มนะครับ นั่นมันถึงจะเป็นของขวัญ ส.บุญตานะครับ ภาคสดๆจากขอบเวทีทุกช่องเสาร์อาทิตย์ ยกเว้นช่อง 8 วิถีไทยวันอาทิตย์ไม่ได้พากนะครับ แต่อย่าตกใจครับ ผมพิมพ์ราคาบรรยากาศให้แทนจังแนบ กินกล่อมเหมือนเก่า เราเป็นหูภาคตรงจากเวทีนะครับ ไม่ได้ไปแอบภาคที่บ้านนะครับ ไม่ได้ไปก๊อปปี้ใครมาทั้งนั้นนะครับ ชัดเจนครับ ส่วนลายพิมพ์200จังแนบกินกล่อมฟาดมันก่อนเลยไอ้200 บาทลายพิมพ์เนี่ย ไปดูขาใหญ่ตัวเงินบรรยากาศผม ตามทีมนี้นะ เวทีนี้ของคนนี้นะ กลุ่มนี้เขาเล่นไม่หยุดนะ ต้องโดนนี้ตามเขาไปนะ สายนี้เขาไม่ยอมนะ ถ้าชอบบรรยากาศลายพิมพ์แบบนี้ ขาใหญ่นี่เล่นนะ มาอยู่กลุ่มพิมพ์ผม200 บาทเกินคุ้ม พี่น้องผมรู้ดีครับ คนฟังหู VIP ก็ยังมาอ่านกลุ่มผมเลยลายพิมพ์นี่แหละมันแค่200ครับเขาอยากได้บรรยากาศที่เพิ่มเติมไงครับชัดเจนครับ หากรักผม เมตตาผมศรัทธา นักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญ ส.บุญตา ก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มลายเสียง300กลุ่มลายพิมพ์200จังแนบแน่นอนไอ้นี้นะครับ ไปกันเลยครับนะต้องบอกว่าเป็นเช้าวันศุกร์ที่5กันยายน2568ผมจะอัดคลิปไว้ก่อน เพราะว่าวันเสาร์อาทิตย์งานผมมันค่อนข้างจะเยอะครับนะก็วิเคราะห์อัดไว้ก่อนแล้วก็ไปโพสต์ตอนเย็นวันอาทิตย์นู่นแหละมวยจบนู่นแหละนะครับ กลับมาแล้วครับนะปูนเสือรอบตัดเชือกตัวที่24อย่าชูเสมอมันตัดเชือกช่อง3อ้อมน้อยนะ คู่ที่1ครับ ไอ้ก้องสนั่นสอเทียนโพ112 ปอนด์จะพบกับอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ ก้องสนั่นตัวนี้ซ้ายครับ เดินมวยได้ถอยมวยเป็นจริงๆมันจะถนัดตั้งรับซะมากกว่าด้วยไอ้ตัวเนี้ย แต่ซ้ายหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกออกสวนสู้นะครับฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองบดีมีเหลี่ยมหักล้มใจทิ้งทำเป็น ฉีบไม่จุกจิกกวนใจดีครับสายทั้งแถบครับแต่ละพับแต่ละคายตัวเนี้ยถือว่าสวยงามดี วันนี้ก็สั้นกว่านิดนึงนะครับนะปล่อยๆก็น้อยกว่า ฟอร์มถือว่าดีครับนะ จนมันเข้ามารอบตัดเชือกแหละแต่ว่า3ไฟหลังของไอ้ก้องสนั่นชนะก็จริงอยู่ ถ้าใครได้ดูได้ติดตามช่อง7นี่แหละ ชนะก็จริงครับเขาชูมือให้มันแต่มันไม่สวยนะยิ่งล่าสุดเนี่ยก่อนจะมา เข้ามาตัดเชือกในล่าสุดนี้ ไม่สวยมากนะครับได้ตัวบนชงแบบ โอ้ชงแบบตะพื้ตะพือไปดูท่านก็คงได้เห็นเกมครับนะ อาวุธมวยที่ผมมองว่ามันแพ้ด้วยซ้ำไปครับวันนั้นน่ะ ไอ้แสงตะวันสอพงษ์อมรผมจำกันได้ดี ยก5นี่แสงตะวันเตะโคมโคมเลยนะครับนะ แล้ววันนี้ผมมองว่าไอ้ก้องสนั่นจังหวะมันจะช้ากว่าคู่ชกไอ้อนันตชัยนะครับยึกยักยึกยักคือตัดสินใจไม่ค่อยดีอ่ะจะเดินหรือเปล่าว่าจะถอยหรือเปล่ายึกยักนะครับนะ แต่ว่าหัวใจมันดีครับไม่ใช่มวยแพ้นอกง่ายแต่มันติดยึกยักอ่ะคิดนานหน่อย บรรยากาศดีครับในเครือของสอเดชพันธ์แหละ หน้าเสือสู้ทุกราคา ในก็ปั้มรัดปตีนึกแรงสแบงแทงแล้วขาป้องกันตัว ทรงมันแข็งแรงดีครับติดว่ายึกยักการตัดสินใจมันไม่ดีไอ้ตัวเนี้ย แล้ว3ไฟหลังเนี่ยดูมันชนะไม่สวยสักไฟครับนะ แล้วที่สำคัญเนี่ย เขาบอกว่าเป็นเพื่อนกัน ไอ้ก้องสนั่นกับอนันตชัยวันที่จับฉลากได้บนเวทีหลายท่านก็คงเห็นมันออกอาการแบบ ทำท่าทำทางแบบหน้าบอกบุญไม่รับอ่ะ ทำท่าทำทางชัดเจนมากไอ้ก้องสนั่นวันนั้นไปดูอนันตชัยครับ มวยขวาครับ เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดีเข้าอาชีพรวดเร็วไวสูงยาวลอยกว่านิดนึง ฉีบไม่จุกจิกกวนใจได้ดีเตะซ้ายหน้าทำดีดุดันขยันกว่าผมมองแบบนี้ แต่ว่ามันจะหลุดหลวมหน่อยไอ้อนันตชัยตัวเนี้ยหมัดศอกถือว่ากล้าออกกล้าสวนนะครับบรรยากาศดีแน่นอนมวยทีมเซียน หน้าเสือแข็งโป๊กเลยบางครั้งบางทีในเครือของผู้จัดก็คอยชะแวบชะแวมมา ดันเรื่องหน้าเสืออยู่ก็มีวิจารณ์ตรงนะครับนะ ถือว่า ชุดใต้ดีๆนี่แหละหน้าเสือจริงๆของไอ้อนันตชัยเนี่ยแข็งโป๊กเลย ที่สำคัญมีเจ้าพ่อจอมอัดฉีดจิมมี่ วาดี้จิมมี่ไฟแรงจิมมี่ผมนี่แหละคอยสนับสนุนอัดฉีดตลอดเนี่ย ยกให้เป็นเจ้าพ่อเรื่องอัดฉีดเลย แต่ว่าปัญหาของอนันตชัยเนี่ยไฟล่าสุดเนี่ยมันชนะดั้งจมูกมันหักนะครับนะ มวยถ้าเจ็บตรงนี้มันถือว่ามันเจ็บนานรักษานานนะครับ จะเป็นปัญหาสำหรับตัวมันไหมสำหรับไฟตัดเชือกนี้ ปล่อยใหญ่กว่าครับ ดุดันขยันกว่าความตั้งใจดีครับแต่ว่ามันเป็นเพื่อนกันน่ะเขาบอกอ่ะมวยมาทางเดียวกันเนี่ย สิทธิ์เส้นใต้เลยมวยมาทางเดียวกันเนี่ย คู่ชกออกอาการชัดไอ้กล้องสนั่นวันนั้นจับฉลากได้มันบอกโหมันทำท่าทำทางแบบ ค่อนข้างจะใช้ไม่ได้นะครับนะทำท่าทำทางแบบนั้น ก็คือเขาจับฉลากได้เราก็ต้องภูมิใจสิมวยได้เข้ามาถึงรอบนี้จะไปทำหน้าเหงเกทำหน้าเบื่อหน่ายอะไรขนาดนั้น ทำสีหน้าอะไรขนาดนั้นมันไม่ค่อยดีครับคนดูทั่วอาเซียนนะ นายนี้ปั้มรัดมัตตีเรื่องแรงสิบแรงถึงลึกล็อกรัดมัตตีเหนียวนึบ คู่นี้เนี่ยเอาตามสไตล์ขวัญสองบุญตาวิจารณ์แบบชัดเจนไปเลย ไม่มีอ้อมค้อม ถ้าไม่มีนอกมีอะไรอะไรกันเนี่ยเพราะว่ามันมวยมาทางเดียวกันแล้วมันก็ออกอาการชัดมันจับฉลากได้ทำสีหน้าเงเกเบื่อโลกมาก ถ้าไม่มีอะไรในกอไผ่เนี่ยตามทรงเนี่ย อนันตชัยดีกว่าชัดเจนมวย เบื้องต้นก็เลยชอบอนันตชัยลานนาวอเตอร์ไซค์นะครับเบื้องต้นชอบอนันตชัย ไม่ต้องคิดเยอะครับไอ้กล้องสนั่นในล่าสุดมันดูไม่เข้ามาชิงไม่ได้เลยซ้ำไปถ้าตัวบนไม่ช่วยบ้าๆบอๆอะไรขนาดนั้นน่ะแล้วราคามันก็เวอร์ ถ้าเอาไอ้แสงตะวันสพอมรมาตัดเชือกเนี่ยอนันตชัยนี่มีสิทธิ์ไม่ได้ชิงสูงวิจารณ์แบบนี้เลยเพราะอะไรครับโอ้ แสงตะวันเตะอนันตชัยมีสิทธิ์เดี้ยงได้สิครับเพราะกระดูกมันดีอ่ะมันมีลูกหนักอ่ะ วันนั้นไอ้กล้องสนั่นก็เอาตัวไม่รอดอยู่แล้วแต่เขาชูชนะมาพูดชัดนะครับก็เลยต้องกล้องสนั่นมาตัดเชือกเพื่อจะอนันตชัยเข้าชิง ถ้าไม่มีอะไรในกอไผ่นะคู่นี้เสียวจังเลยอ่ะมันทำสีหน้าบ่งบอกตอนจับฉลาก คู่ที่สองก็เสือตัวที่24ครับไอยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัย120 112 ปอนด์พบกับพลายพยัคฆ์ทอต่อพับพานาราย ไอยอดเหล็กแหลมตัวนี้ซ้ายนะครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะซ้ายหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดีฝีมือครบเครื่องนอกในเป็นหมดแล้วครับรวดเร็วไวสูงยาวใหญ่ <coughs> โทษขออภัยนะครับ ถีบจุกจิกกวนใจดีครับหมัดศอกถือว่าคมเลยนะครับต้นอันตรายนะบักเนี้ยยอดเหล็กแหลมเนี่ย ฟอร์มนี่โคตรโหดครับ8ไฟชนะรวดเลยกดน็อก6ครั้งปาดโท ศอกมันคมนะครับนะ ตัวเต็งเลยครับไอตัวเนี้ย จะกลายเป็นตัวเก่งหรือเปล่าเตะแล้วพับเตะแล้วคามีครบ แต่ว่าท้ายๆมันมียุบนะก็เพราะว่า มันจะอาจเขาต้นๆสักงอมก่อนแล้วส่วนมากก็น็อกเลยเพราะอะไรครับ ไอยอดเหล็กแหลมตัวนี้ มันคุมเยอะเวทเนี้ย กลัวน้ำหนักมันจะฆ่ามันอย่างเดียวมันบีบเยอะ ถ้าน้ำหนักไม่ฆ่ามันนี่ฉลุยเลยนะมันใหญ่กว่าใครเพื่อนเลยเข้ามารอบนี้ ในก็ปั๊มรัดมาตีด้วยแรงสับแรงทางลึกกอดรัดเฟือตีครับ ขวางหน้าป้ายหน้ามีครบครับวันนี้ถ้าขวางดีๆนี่ก็ดีกว่ามันใหญ่อะอยู่ที่ว่าจะยืนระยะไหวไหมเพราะว่ามันคุมเยอะน้ำหนักมันจะฆ่ามันเท่านั้น ไปดูพลายพยัคฆ์ครับขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันจะรุนแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดีฝีมือครบเครื่องรวดเร็วไวสมองวันนี้มีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้งได้ไอ้พลายพยัคฆ์ ถีบจุกจิกกวนเจดีครับเตะซ้ายหน้าทำดีแต่ว่าวันนี้จะเล็กสั้นกว่านะ แล้วก็ปล่อยๆก็น้อยกว่าข้อดีของมันคือต้องไม่ต้องคุมน้ำหนักเยอะไงครับนะจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำหนัก วันนี้ ฟอร์มก็ดีมากเหมือนกันครับ5ไฟชนะรวบ กด2ไฟติดเลยน็อกเนี่ยกดน็อกเนี่ย จอมปราบตัวเต็งตัวจริงเลยไอ้พลายพยัคฆ์ปราบตัวเต็งงานอย่างเดียว <coughs> เอาง่ายๆครับไอ้พลายพยัคฆ์ยิ่งต่อยยิ่งพัฒนาไอ้เด็กคนนี้ มีการพัฒนา ดีมากเลยหัวใจใช้ได้ครับความขยันความตั้งใจดีครับนะมันอาจจะหลุดหลวมหน่อยนะหลุดหลวมหน่อยทรงมันนะแต่เรื่องฝีมือนี่ก็ถือว่าดีพอตัวแต่เรื่องดวงไอ้พลายพยัคฆ์มาเต็มกว่าใครเพื่อนเลยเรื่องดวงเนี่ย จะแพ้มาก็อัดคู่ชกได้นับเนี่ย พลิกชนะมาก็บ่อยในรอบนี้ ในก็ปั้มรัดมัดตีนึงตรังสับแรงทะลึกกอดรัดมัดเฟือตีตามทรงนะครับ ติดว่าวันนี้มันเล็กกว่าครับแต่ว่าการยืนระยะปลายๆมันจะดีกว่านะมันไม่ได้บีบน้ำหนักเยอะ คู่นี้ ในเมื่อทรงเป็นแบบนี้เบื้องต้นยังชอบของใหญ่ยาวอย่างยอดเหล็กแหลมต่อพิทักษ์ชัยอยู่เบื้องต้นชอบไอ้ยอดเหล็กแหลม มันก็อยู่ที่วาสนาครับมวยมันจะเข้ารอบลึกๆแล้วเนี่ย ก็ถือว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับคู่นี้พูดเต็มๆเลย ที่ชอบยอดแหลมคือความยาวความใหญ่ต้นๆมันได้ลุ้นก่อนครับต้นๆมันต้องอัดอยู่ก่อนแหละ ต้องแต่งตัวได้ก่อนแหละ กลัวอย่างเดียวเนี่ยกลัวน้ำหนักมันจะฆ่ามันเองเท่านั้นไอ้ยอดเหล็กแหลมวันนี้มันคุมเยอะ แต่ว่าถ้าจะแพ้จริงๆเรื่องน้ำหนักจะหมดแรงก็ต้องหมดแรงท้ายๆนั่นแหละก็ต้องไปก่อนอยู่แล้วมวยอย่างนี้นะครับ คู่ที่3เลยครับไอ้ยอดเสกสรรรถสวยจ่าเจตสายพลิ้วเติมให้เขาหน่อย132จะพบกับยอดวิทยาสทเหี่ยวบางแสนศิริลักษณ์มวยไทยนั่นแหละ ยอดเสกสรรตัวนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นมันยำรุนแรงหมัดศอกออกสวนสู้ฝีมือครบเครื่องสูงยาวใหญ่กว่าชัดเจนวันนี้ รวดเร็วไวฉีบมิจุกิกวนเจดีครับเตะซ้ายหน้าทำได้ดียอดเสกสรรนะ กล้าแลกกล้าสวนครับโครงเครงหน่อยแต่ว่าหัวใจมั่นคงครับอาจจะยวบยาบยวบยาบแต่ไม่ทิ้งตัวนะครับทรงแบบนี้ ความยาวความใหญ่ที่เหลือกินวันนี้ปล่อยๆก็ใหญ่กว่าเยอะตัวมันก็ใหญ่กว่า แต่ว่ามันก็โดนบีบไงครับนะโดนบีบนะ อันกันล่าสุดช่อง36เกียรติเพชรแหละ พลิกแพ้มา ออกนำหลายหนึ่งนะครับ ยก1 2 3ไอ้ยอดเสกสรรออกนำหลายหนึ่งเพราะว่าไอ้ยอดวิทยาก็ยังไม่เดินยังไม่ทำไงแต่มา ดึงบังตั้งโต้ใส่กันน่ะสั้นกับยาวอ่ะยาวโต้มันก็เห็นกว่า แต่ว่า ยกสี่กลางๆยกไปถึงท้ายยกนี่ไอยอดวิทยาเร่งออกอาวุธเดินใส่ ไอยอดแสนถอยรับเยอะไปครับนะ แล้วก็ออกอาการยุบไปเองเพราะว่าโดนบีบ132โดนบีบแน่นอนมวยมันตัวใหญ่ แล้วก็มองว่าแพ้กระดูกเลยนะครับมันนั้นแพ้กระดูกเห็นชัดนะครับนะมันถอดใจอ่ะ แต่ว่าต่อยเวทีช่องเจ็ดสีไอยอดเสกสรรมักทำได้ดีเป็นรองนี่มันก็พลิกชนะได้นะครับถือว่าถูกโฉลกกับที่นี่ในก็ปั๊มรัดมาตีนึกแรงเสียบแรงทะลึกล็อกรัดมาตีนะครับ มีลูกลักไก่เตะก้านคอนะเดินอีเลอร์เทอร่ามามันสูงยาวมันเตะปั้งเดียวไอ้เมฆพลันชัยนี่หงายหมอบขี้ซีเลยนะ ไปดูยอดวิทยาครับไอ้นี่ขวา เดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกถือว่าออกได้ดีครับฟิล์มครบเครื่องรวดเร็วไวสมองมวยดีมีเหลี่ยมหักล้มจะทิ้งแต่วันนี้เล็กสั้นกว่าเยอะนะไอ้ยอดวิทยามัน2ยอดไม่งงหรอกแค่นี้3ยอดด้วยซ้ำไปตั้งแต่คู่2ฉีบนี่จุกจิกกวนใจดีครับเตะไซหน้าทำนี้เกาเกากึกกระดูกนี่แข็งป๊อก จากฟอร์มแย่ๆมาความเชื่อถือมันน้อย ช่วงหลังๆดูว่าเด็กตั้งใจมากนะครับไอ้ยอดวิทยากลับมาดีมากเลย ชนะติดๆหลายไฟนะครับแฟนๆให้การยอมรับกันเป็นอย่างดีเลยช่วงหลังเนี่ย อัดกันล่าสุดอย่างที่บอกครับช่อง36เกียรติเพชรต้นๆนี่เป็นรองเยอะนะวันนั้นน่ะ เพราะว่าเล็กกว่าสั้นกว่าไปเล่นจังหวะฝีมือดึงบังตั้งโต้ไอ้นั้นมันยาวมันก็ง้างใส่ง้างใส่ เข้าไม่ถึงตัวมันน่ะเป็นรองหลายหนึ่งพอยกสี่เดินติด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 เร่งมา ไอ้ยอดเสกสรรยุบทีเนี้ยเพราะว่ามันโดนบีบอยู่แล้ว132มวยมันตัวใหญ่เวทมันเยอะ มันต้องต่อย135นู่น134นู่น มันยุบแล้วก็มองว่าออกการแพ้ชัดเจนแล้วแพ้กระดูกยอมด้วยนะครับมันยอมเขานะวันนั้นไอ้ยอดเสกสรรเนี่ย ในก็ป้อมรัดมาตีนะครับนะ ตามจังหวะของมวยแหละ เวทปกติกว่าครับ132เนี่ยคู่ชกก็โดนบีบอีกแล้ววันนี้คู่นี้ในเมื่อทรงเป็นแบบนี้นะครับ ไอ้ยอดเสกสรรรถสวยจากเกียรติต้นๆไปก่อนอีกเพราะว่าถ้าไอ้ยอดวิทยาจะคุยไปถามไปเล่นเหลี่ยมเล่นเชิงอย่างเก่านี่เป็นรองอีกเนี่ยเป็นรองอีก แต่ว่าไอ้โย่งมันจะยุบไปปลายอีกแหละผมมองเบื้องต้นก็เลยชอบยอดวิทยาสทเหี่ยวบางแสนครับชอบไอ้ยอดวิทยาสทเหี่ยวบางแสนเบื้องต้น ผมมองว่าความเก๋าวันนี้แหละและกระดูกมวยเนี่ยดูว่ามันแพ้กระดูกมวยกันชัดเลยรอบที่แล้ว เดินบทเดินเบียดนี่ออกอาการแล้วยุบไปเลยคู่ที่4ครับคู่เอกไอชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลเกียรติเพชรเลย127จะพบกับพรเสน่ห์สพมิพัฒน์ ชาติพยัคฆ์ตรงนี้ขวาครับเดินมวยได้ถอยมวยเป็นเตะขวาหนักแน่นแม่นยำรุนแรงหมัดศอกออกได้ดีเลยฟิล์มครบเครื่องรวดเร็วไวสมองไม่ดีมีเหลี่ยมหักลงเททิ้ง ฉีบ ก็จุกจิกกวนใจได้ดีครับไอชาติพยัคฆ์นี่ เตะสายหน้าเกาเกากึกทั้งคู่กระดูกนี่แข็งป๊อก คู่เนี้ย ทีมผู้จัดครับบรรยากาศดีหน้าเสือดีแน่นอน อัดกันมาหลายครั้งหลายคราแล้วไอ้คู่เนี้ยแพ้ชนะเสมอมีหมดทุกรสชาติเลย ล่าสุดเจอกันที่วันลุมพินีแบบ3ยก นวมเล็ก ไอ้ชาติพยัคฆ์กดหมอบยกแรกครับคู่เนี้ย อาวุธมันเยอะกว่าแน่นอนครับวันนี้ถ้าเอาเรื่องนี้หมัดศอกมีครบต้นๆไปก่อนอีก แต่ว่าช่วงหลังๆเนี่ยไอ้ชาติพยัคฆ์มันห่างเหินจาก5ยกไปนานนะมันจะไปหากินกลางคืนอย่างเดียวไม่ใช่ไปจับกบใต้หนูนะ มันไปต่อยวันกลางคืนอย่างเดียววันลุมพินีน่ะ เพิ่งจะกลับมาไฟแรกครั้งนี้แหละ จะเป็นยังไง ในก็ปั๊มรัดมาตีเด้งตรยสแปงทะลึกแทงแล้วขาพังกันตัวต้นๆเนี่ยไปก่อนริบลิ่วอีกอยู่ที่ว่าท้ายๆจะต้านขุนเข่าพลัง เข่าไอ้พรเสน่ห์อยู่หรือเปล่าเท่านั้น ไปดูพรเสน่ห์ครับขวา เดินหน้าท้าดวลชนแรกเลยทรงเป็นแบบนี้มันถอยมวยไม่เป็นพรเสน่ห์ออกนำก็ต้องเดินตุ๊ไว้นะนู่นนาทีสุดท้ายของยก5ค่อยถอยถ้าถอยรับตีนอย่างเดียวพรเสน่ห์เนี่ยมันถอยไม่เป็นนะครับนะ เตะขวาหนักแน่นมันจำแรงหมัดศอกออกพอใช้ได้หมัดศอกออกแค่พอใช้ได้เท่านั้นบักพรเสน่ห์ เข่าอาชีพปอดใหญ่ปลายแรงครับรวดเร็วไวดุดันขยันทรงแข็งแรงมากไอ้ตัวนี้ ไอ้เข่าไม่มีตาไอ้เข่าตังเมเหนียวนึบเลยบักเนี้ยกอดได้นี่มันพร้อม ฟ้าไม่ร้องฝนไม่ตกมันไม่ปล่อยนะถ้ากอดได้เนี่ยไอ้พรเสน่ห์มันทรงนี้นะครับนะ มีทรงเดียวครับเดินรับตีนก่อนรับสารพัดอาวุธป้องกันตัวไม่เป็นอีกต่างหาก ใช้พลังกำลังปล้ำตีกินอย่างเดียว อัดกันมาจนเบื่อแล้วครับคู่นี้อัดกันมาบ่อยแล้ว ช่วงหลังๆสภาพร่างกายพรเสน่ห์ไม่ค่อยดีอ่ะแผลติดหลายไฟก็เพราะว่าทรงป้องกันตัวไม่เป็นนี่ไงครับนะเดินไปรับอย่างเดียวก็กรอบไงคนเป็นธรรมชาติของคนอยู่แล้วมันกรอบลูกขยันลูกสู้ความตั้งใจความพยายามดีมากครับ ความอึดความทนเกินใครเขาอยู่แล้วแต่ว่าช่วงหลังเร่งไม่ขึ้นมันกรอบมันโดนอัดเยอะ ในนี่ของชอบมันเลยปั้มรัดมาตีดึงตรายสับแดงทะลึกล็อกรัดมาตีเหนียวนึบ ขยมตีตีตีถ้าตัวบนไม่แยกไม่ปล่อยนะมันขยมตายเลยมวยอย่างนี้ คู่นี้อย่างที่บอกครับมันอ่านกันมาจนจำกินตัวกินเต่ากันหมดแล้วแพ้ชนะเสมอมีครบหมด บรรยากาศดีนะครับไอพรเสน่ห์เนี่ยชุดสายใต้เลยนะแข็งโป๊กเลยนะ คู่นี้ในเมื่อทรงเป็นแบบนี้ครับมันนอกกับในชัดเจนอยู่แล้วต้นกับปลายอีกต่างหาก เบื้องต้นผมชอบชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับชอบไอชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล ผมมองแบบนี้ประกบให้เกิดครับเพราะอะไรครับไม่ใช่พรเสน่ห์ไม่เก่งนะโหมันเหนียวจะตายแต่ว่าสภาพร่างกายมันไม่ได้มันโรย ผมก็เลยมองว่าประกบให้เกิดเลยชาติพยัคฆ์วันนี้เพราะว่าห่างหายจาก5ยกไปนาน ต้นๆยังไงมันก็ไปก่อนริบๆถ้ายก1 2 3ชาติพยัคฆ์ไม่ไปก่อน ไอ้พรเสน่ห์ก็ปั้มตีตายแหละมวยอย่างนี้ คนหนึ่งมันโรยครับ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ